หัวมาเอี่ยซะจะบอกมาเขาอยู่นี่สอดแจ้งเบิด
อายุ
อีโบดนั่น
เออ เออเออแม่นเนาะ
เสีย มาทันเขาดอก
โอ้ ไปติดว่า เราก็ต้อง
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เลยจ้าเอาใหม่ทางไหนล่ะเอาทางนี้บ่ เอาทางนี้
นั่นนี่ก็ได้เอาที่นี่ก็ได้ หนูเอาขึ้นข้างบนตาชั่งก่อนเลยไหม
ได้บอกหลายด้วยนี่
เออ นั่นแหละ ตาชั่งโอเคป่ะนี่ต้นก่อนมันจะเป็น ครึ่งโลหรือโลนึง
อันนี้ครึ่งโล หลายอยู่เด้ออย่ามาไปหลายเด้อ
เจ้าขวาก่อครึ่งโลนะ
330
โอ้ได้หลาย
อหย่างนี้โหด
เอามาติด
นะปิด
เอ้ย
ฟัง
มึงจีบติดซีทั้งคน
เออเอามา หลายเหตุก่อน
ไม่รู้เป็นตัวตกใจ
ตืบ
มากูอ่านว่ามันเป็นเดียว
ติดข้างบนอีกค่ะอันนี้
นี่ก็แม่นละบัดนี้
วางปลายผูก
แม่นบ่แม่นละบัดนี้
เอาไปเครื่องแดดไหม โอ้ไปเครื่องแดดน่ะมันมีแดดน้อยๆอยู่
เดี๋ยวไปใกล้ใช่เหรอ
นั่นแหม่นั่งใกล้หมองกันบ้านนี่กับอันนี้แหม่ไป โบจะติดติดพ่อแม่ไปตากปลาขาวเส้นนี่ ตากลงไป จังสนิทนี่
กระเป๋า
ตาต้องเอามือหนีบกัน
ไปโอ้ยเอาซ่านั่นไหม
เดี๋ยวค่อยเอานี่ออก
เอาออกเห็นยังเอาไปใกล้หันเลยน่ะ
บอกว่าข่อยสิหนีบอันนี้ออกให้แม่มันจะยังสิอยู่ได้ โอ้ย
นี่นะคะ เวลาน่ะ
เอาแตก
เฮ็ดหยังอีก ลูกไส้เอ้ยอันแพ็คเที่ยงว่าแพ็คแดดออกแล้วก็เลยแพ็ค อันนี้นะคะปลาดุกที่เราทอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาที่ทอดออกมาแล้วนะคะปลาแดดเดียวนะคะ ทอดออกมาจะเป็นแบบนี้ ขายอย่างขายปลาค่ะเมื่อกี้
สายปลาผู้เดียวเนี่ย
บ่ทับหยังหลายอันนี้
เออเอา
อันเดียวพ่อเมียบัวพ่อผมก็สิซื้ออีก
ถ้าไตอยู่บน